สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็มาแบบสายด่วนอีกเช่นเคยนะครับเนาะสลับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ปกตินั้นปิดนะครับเนาะเสาร์อาทิตย์นะครับไม่มีหุ้นดาวโจนส์นะครับก็จะเป็นแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขผมทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็น้องแอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ของเราเมื่อวานนี้นะครับดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกหนึ่งห้าห้ากับหนึ่งสองนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ ส่วนดาวโจนส์ star ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกศูนย์ห้าสามกับ ศูนย์เก้านะครับอันนี้เสียดายที่ศูนย์เก้าเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ให้เนาะนะครับน่าจะออกตัวเดิมหรือเปล่าผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเนี้ยผมจะให้เป็นศูนย์เก้าเนาะแต่ผมให้เป็นศูนย์หกนะครับพี่ๆ ก็หกไม่มาเนาะใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์เก้านะครับ หุ้นดาวโจนส์ให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกห้าหกแปดกับศูนย์สองนะครับอันนี้ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าห้าหกเนี่ยผมเน้นให้แต่เขาไปอยู่ข้างหน้านะครับ ก็อันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะมาแค่เด่นรองในรอบดาวโจนส์ star นะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขอให้ พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมเนาะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ลาวกาชาดนะครับผมให้ไปที่เลขสองกับเลขหกนะครับพี่ๆเนาะ ไปแบบเร่งรีบนะครับเดี๋ยวพี่ๆสมาชิกจะไม่ทันในรอบลาวกาชาดนะครับ สองสี่ สองห้า สองเจ็ดนะครับ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด สามตัวนะครับหกสองสี่ นะครับผม หกสองสี่นะครับ นี่เลย ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลขสองกับเลขแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดเก้า สองศูนย์ สองสาม สองเก้านะครับสามตัวสองแปดศูนย์นะครับ วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ star นะครับ ดาวโจนส์ star ผมให้ไปที่ ให้ไปที่เลขแปดเหมือนกันนะครับพี่ๆแปดกับสองเหมือนกัน สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด ให้ไปที่เลขแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก สองหนึ่ง สองห้า สองหก สามตัวสองแปดหกนะครับ ก็ขอให้แปดไหลก็แล้วกันนะครับดาวโจนส์นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสลับแนวทางในรอบดึกก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเนาะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ